สโลแกนของเขาว่าถ้ามานครไม่ได้ซื้อล่าก็ ไม่ถึงนคร เพราะว่าล่าเป็นของดีของดังของนคร
ขนมลา ขนมสัญลักษณ์เทศกาลบุญสารทเดือนสิบของภาคใต้ แทนเสื้อผ้าแพรพรรณส่งให้ตายาย หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นอกเหนือเป็นสิ่งแทนความกตัญญูของลูกหลานที่มีต่อบรรพบุรุษ การทำขนมลายังเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ แม้จะอยู่จังหวัดเดียวกัน แต่ภูมิปัญญาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการผลิตมีความแตกต่างกัน
ชื่อขนมลา เรียกชื่อขนมลา นำแป้งมาทอดเป็นยศนิยมเรียกชื่อขนมลา ถ้าย้อนรอยนับรอยปี
ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของขนมลาให้มีความน่าสนใจสอดแทรกเรื่องเล่าแห่งคติชนวิทยา เสริมให้มิติของขนมลาเปลี่ยนไป และการทำขนมลายังมีนัยยะของการพบปะกันของคนในชุมชน สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนได้มีกิน มีใช้ มีการสร้างอนาคตที่มั่นคง มาร่วมเรียนรู้ทุกมิติทุกมุมมองไปกับเรา ขนมลา ภูมิปัญญาแดนใต้ ขนมลา การแปรรูปเพื่อสร้างคุณค่า ที่นี่คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีขนมแปรรูป ตำบลปากพูน จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นสถานที่นำขนมลาหอยลาก มาเปลี่ยนรูปแปลงร่างใหม่ ใส่ส่วนประกอบอื่นๆ เช่น ช็อกโกแลต ถั่ว ให้ขนมลาของกลุ่มมีรูปลักษณ์ที่น่าสนใจ จนกลายเป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยวต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไป
มีก็มีรสธรรมดาแล้วก็แต่งหน้าช็อกโกแลตอันนั้นคือเอามาทำลาดอกแต่งหน้าช็อกโกแลตหนึ่งตัวจุดเด่นก็มีอะไรก็รูปแบบเพราะว่ารูปแบบแล้วก็เวลากินนะนะเวลาทานก็บอกว่า กรอบมันอร่อยมันจะกรอบมากตอนนี้มันเหมือนกับว่า อ่าเราก็โชคดีที่ได้ไมโครเวฟมาช่วย
อืม
นั่นนะมันจะอร่อยขึ้นแล้วก็ไว้ได้นานขึ้น สั่งลามาที่หนึ่งก็ประมาณร้อยโลซึ่งซึ่งสองร้อยบางที่ตอนนี้นะอาทิตย์นึงเกือบสองร้อยโลใช้ได้ตอนนี้
ช่วงนี้บูมบูมสั่งกันเยอะนี่ลอยโลมดไปในกี่วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อาทิตย์นึงจะทำมดจะหมักมวนมดมวนมั่งผับผับค่ายเป็นกิโลมั่งไม่ใช่เป็นลาอย่างนี้
อาทิตย์นึง โอ้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็นั่นก็มัน อโลแกนของเขาว่าถ้ามานครไม่ได้ซื้อล่าก็ ไม่ถึงนคร เพราะว่าล่าเป็นของดีของดังของนคร เดือนสิบทำบุญเนี่ยล่าจะซื้อยากมากเลยขนาดประเด็นซื้ออยู่ประจำนี่ต้องทะเลาะกับ คนเลยคือบางทีก็ถอดเซ็ตก็ไปซื้อแม่ตีตีนู่นกันนั่นเลยถ้าของเราควายเราไม่ทานอ่ะแต่แปรรูปนี่ก็คือ หวานหอมกรอบมันอร่อย
การเปลี่ยนแปลงของขนมลาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงรูปลักษณ์ที่น่าสนใจเท่านั้น แต่รวมถึงการปรับเปลี่ยนเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงใหม่ ในตอนหน้าเราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของขนมลา โดยใส่แง่คิดของขนมลาให้มีความหมายที่น่าจดจำ ที่บ้านท่าสอม อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช
นำแป้งมาข้าวสมันกับน้ำตาลจากซึ่งมีมากในปากนัง นครศรี เส้นดินสวยสะอาด รสชาติดี